ครับ พ้อกับพ่อใหญ่โจบ้านค้ออีกแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับ มีเมนูนะครับ ง่ายๆ นะครับ มาฝากมาต้อนนะครับ นี่ครับ อิหยังมีหยังนอ มาม่าครับ ไข่สองหน่วยครับ กล้วยสองหน่วยครับผม ขนมหน้านวลครับ สี่หยังล่ะ สี่ห่อนะครับ แต่ว่าสิบ่กินเบิดดอกครับ ไปฝากเมียนำ บักพริกครับ มา มาครับ มาแซ่บๆ มาม่านำกัน กินง่ายๆ ครับ เมนูมื้อนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่โจบ้านค้อมาอีกแล้วนะครับ มื้อนี้กินง่ายๆ เนาะครับเนาะ นี่ครับ บ่มีหยังหลายครับ <laughs> มาม่าครับ แล้วก็ไข่สองหน่วยนะครับ กล้วยสองหน่วย ขนมหน้านวลนะครับ บักพริกนะครับ มา มาครับ มาแซ่บๆ นำกันครับ นี่แบบแซ่บเลยนะครับ อันดับแรกขออาหารกินมาแต่น้อยเนาะ มาม่านะครับ หมูสับครับ โอ้ย อุ้ย โอ้ย เส้นยาวขนาดเลยครับ คือสิอิ่มอยู่ ไข่สองหน่วยปานนี่ กล้วยสองหน่วย บักพริกใส่ ขอคำใหญ่ๆ เลยนะครับ คำแรก นี่ กินกับบักพริกจักหน่วยมันกันนะ เบิ่งเอาอีกจักหน่วยมาก่อนนะ นี่บักพริก บุ้ย พอดีบ่ค่อยอยากจับปานใดเนาะครับเนาะ เอาช้อนกินซะ โอ้ ไปใส่สุกี้มันสิเปื้อน นี่ครับ คำโพๆ แซ่บขนาดเลย โดนกินเทื่อหนึ่งนะครับ แก้มบักพริกเป็นหน่วยเลยละ เกลี้ยงถ้วยเลยนะครับ โอ้ย แซ่บคัก เบิ่ง กล้วย ตบตูดด้วยกล้วยเนาะครับเนาะ กล้วยน้ำว้าสองหน่วยนะครับ เอ้า อีกจักหน่วยหนึ่งมันก่อนนะ ก็ว่ากินกล้วยน้ำว้านี่บำรุงนะครับ บำรุงกำลังเด้นะครับ สารอาหารหลายนะครับ เอาเป็นหน่วยเลยแล้ว เริ่มอิ่มแล้วครับ ขนมหน้านวลครับ แบบแซ่บนะครับ คำละ 5 บาทนะครับ คำหนึ่ง 5 บาท เพราะว่าซื้อ 20 บาทนะครับ นี่ เอาเบิดคำนี่ล่ะ อิ่มพอดีนะครับ โอ้ย กล้วยสองหน่วยก็อิ่มพอแฮงแล้วล่ะ มาม่าไข่สองหน่วยนะครับ ก็แล้วพอดีนะครับ อาหารมื้อเที่ยงมื้อนี้ครับ กินง่ายๆ นะครับ กินที่ทำงานนะครับ พอดีบ่ได้กลับบ้านเนาะ พอดีน้องเพิ่นอยู่บ้านอยู่ ก็เลยบ่ได้กลับนะครับ นะครับ ก็ทุกทีนะครับ พ่อโจบ้านโนนค้อก็เฮ็ดนะครับ คลิปวิดีโอต่างๆ นะครับ ทั้งเกี่ยวกับพวกพระเครื่อง พวกอาหารการกินนะครับ ช่วงหลังก็อัพเรื่องอาหารการกินนำนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจนะครับ พ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อนะครับ ช่องยูทูบนะครับ พ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อ แล้วก็เพจนะครับ พ่อใหญ่โจบ้านโนนค้อแชนแนลนะครับผม เรื่องเกี่ยวกับอาหารการกิน การอยู่การกินนะครับ พระเครื่อง เครื่องรางของขลังต่างๆ นะครับ ก่อนจบนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม สวัสดีครับ